แกจะเข้ามาทำไม มันไม่ใช่ธุระตรงการอะไรของแก
นี่พวกเธอ สมัยเรียนนิสัยแย่ยังไง ตอนนี้ก็ยังเหมือนเดิมเลยนะ
เป็นคนเก่งเท่ากับเป็นคนดี ไม่ได้กระจอกเหมือนลูกหมูที่จบแค่โรงเรียนวัด
ฉันไม่อยากเป็นเพื่อนกับพวกแกหรอก เพราะมันจะทำให้ชีวิตของพวกฉัน ดูด้อยค่าลง
เอาลูกหมู ทำไมไม่เข้าไปข้างในล่ะ
เอ้า นี่ ฉันรีแลกซ์อยู่น่ะ ฉันกลัวพลาด
นี่ลูกหมู ถ้าเราทำเต็มที่แล้ว เราไม่ต้องกลัวพลาดหรอกนะ ฉันเชื่อว่าเธอทำได้แน่นอน
ขอบใจเธอมากนะมี่
จ้า
อืม จะว่าไปโลกเราก็กลมเหมือนกันเนาะ เพื่อนๆเราหลายคนก็เปิดบริษัท ฉันกับเธอก็ทำงานเกี่ยวกับบริษัท
จริงด้วย ฉันว่าอาจจะเป็นเพราะบุพเพอาละวาดก็ได้มั้ง
นี่เธอก็
เอาน่า ฉันก็แค่ไม่อยากให้เธอเครียดก่อนเสนองาน ก็แค่นั้นเอง
จ้า กินข้าวเหนียวหมูปิ้งไหม ฉันซื้อมาเยอะเลย
เอาสิ <laughs> ฉันหิวอยู่พอดีเลย
อ่ะ นี่ข้าวเหนียว เอาเลย ไม่ต้องเกรงใจนะ
พร้อมไหมปีเตอร์
พร้อมสิ แล้วเธอล่ะ
ก็ต้องพร้อมอยู่แล้วสิ ไปกันเถอะ นี่น่ะเหรอปีเตอร์ บริษัทที่เราจะมาเสนองาน ใหญ่โตจริงๆ
ก็แง่แหละวะ บริษัทใหญ่ติด top 1 ใน 5ของระดับประเทศเลยนะ
ปีเตอร์ งานนี้เราต้องทำให้สุดความสามารถเลยนะ เราจะพลาดไม่ได้
ไปะเรารีบเข้าไปข้างในกันดีกว่า ฉันอดใจอยากจะขายงานไม่ไหวอยู่แล้วเนี่ย
เฮ้ยปีเตอร์ นั่นมันยายลูกหมูกับยายมี่นี่
เออ จริงด้วย หวัดดีเพื่อนเก่า นี่พวกเธอสองคนมาทำอะไรที่บริษัทวันน่ะ
นั่นสิ นี่ยายลูกหมู มีแฟ้มมาด้วย อย่าบอกนะ ว่ามาเสนองานกับวันน่ะ
ใช่ พวกเธอก็มาเสนองานเหมือนกันเหรอ ไม่อยากรู้เลยนะเนี่ยว่าพวกเธอมีบริษัทกันด้วย
พวกฉันมีน่ะไม่แปลกหรอก แต่เธอมีนี่สิ แปลก
แปลกยังไงเหรอวา
ก็แปลกที่คนอย่างมันกล้าดันทุรังเปิดบริษัท แถมยังกล้าเสนอหน้ามาที่นี่ยังไงล่ะ
ว้า คือมี่เขาทำงานที่นี่เขาก็เลยแนะนำฉันมาน่ะ
นี่มี่ เธออย่าคิดว่าเธอสนิทกับวันแล้ววันจะให้งานเพื่อนรักเธอนะ
ใช่ เพราะว่าพวกฉันก็เป็นเพื่อนของวันเหมือนกัน
นี่พวกเธอ สมัยเรียนนิสัยแย่ยังไง ตอนนี้ก็ยังเหมือนเดิมเลยนะ ไม่คิดจะปรับปรุง เปลี่ยนแปลงตัวเองบ้างเลยหรือไง
นี่มี่ เธอกล้าว่าพวกฉันเหรอ
นี่อย่ามีเรื่องกันเลย
ใช่ ฉันว่าพวกเธอ พอพวกเธอมาว่าเพื่อนฉันก่อน
ปีเตอร์ ปล่อยหมามันเห่าไปเถอะ พวกเดียวกันมันก็ต้องปกป้องกันอยู่แล้ว
นี่พวกเธอ ฉันยังไม่ได้ทำอะไรพวกเธอเลยนะ เราเป็นเพื่อนกัน เราก็ต้องช่วยเหลือกันสิ จะมาแข่งแย่งกันทำไม
เพื่อนเหรอ ฉันไม่อยากเป็นเพื่อนกับพวกแกหรอก เพราะมันจะทำให้ชีวิตของพวกฉันดูด้อยค่าลง ใช่ไหมปีเตอร์
ใช่ ฉันเห็นด้วยกับวานะ นี่ลูกหมู เตรียมตัวเตรียมใจผิดหวังไว้ได้เลยนะ จะได้ไม่ต้องมาเสียใจเอาที่หลัง
เราเข้าไปข้างในกันเถอะปีเตอร์ อยู่ตรงนี้แล้วรู้สึกว่าอากาศมันไม่ค่อยบริสุทธิ์เลยอะ
มี่ ฉันว่าฉันคงเสนองานไม่ผ่านแล้วแหละ
อย่าเพิ่งท้อนะลูกหมู ฉันเชื่อว่าคนดีต้องได้ดี
ฉันดีใจที่ได้เจอพวกเธอทุกคนเลยนะ ไม่ได้เจอกันตั้งนาน
ขอบคุณนะวันที่แนะนำพวกฉันมาเสนองานที่บริษัทเจ้านายเธออะ
ใช่ ขอบคุณนะวัน
วัน เอาจริงๆแกชวนแค่พวกฉันก็พอนะ ไม่เห็นต้องไปเชิญ
ฉันก็เชิญเพื่อนทุกคนนั่นแหละ พวกเธอเดือดร้อน ลูกหมูเขาก็เดือดร้อนเหมือนกัน
อืม ถ้าไม่ใช่เพราะเธอ ฉันไม่มานั่งร่วมโต๊ะกับมันหรอกนะ
เอาล่ะเอาล่ะ กินกันดีกว่า ที่ท่านประธานให้ฉันเลี้ยงอาหารพวกเธอ เพราะว่าอยากให้พวกเธอเสนองานแบบเป็นกันเองน่ะ เดี๋ยวทานอาหารเสร็จจะได้คุยเรื่องรายละเอียดกัน
โอเค ได้
ทานเยอะๆนะลูกหมู
จ้ะ
นี่วัน เธอบอกท่านประธานของเธอให้เลือกพวกฉันเถอะนะ
ท่านประธานเขาดูโดยรวมน่ะ แค่มีทัศนคติที่ดีแล้วก็เป็นคนดี ท่านประธานเขาก็คงเลือกแล้วแหละ
พวกฉันก็เป็นคนดีนะ
ใช่ บริษัทฉันนะก็มีแต่คนดีๆ งานในบริษัทนะเลยลื่นไหลไม่เคยเจอปัญหาเลย
อ๋อเหรอ แล้วพวกเธอแยกคนที่ดียังไงอ่ะ
ก็พวกฉันจบจากเมืองนอก ก็เลยเลือกคนที่จบเมืองนอกเหมือนกัน เนี่ยแหละ คนดีสำหรับพวกฉัน
ใช่ เป็นคนเก่งเท่ากับเป็นคนดี
มันเกี่ยวกันด้วยเหรอวะ
เกี่ยวสิ ถ้าไม่ใช่คนดี จะมีคนอุปถัมภ์ให้ได้ไปเรียนต่อถึงเมืองนอกเหรอ
ใช่วัน พวกเราเนี่ยทั้งเก่งและเป็นคนดี ไม่ได้กระจอกเหมือนลูกหมูที่จบแค่โรงเรียนวัด
เฮ้ยปีเตอร์ พูดแบบนี้ลูกหมูเขาก็อายแย่ดิ
จบโรงเรียนวัดแล้วมันทำไมเหรอ มันวัดค่าความดีกันไม่ได้หรอกนะ
เยมี่ แกจะเข้ามาทำไม มันไม่ใช่ธุระตรงการอะไรของแก
ฉันจะเข้ามาเมื่อไหร่ก็ได้
หืม
ว้า มันมาก็ดีแหละ จะได้ให้มันลากตัวเพื่อนมันออกไปไง
ดีเหมือนกัน ถ้าปล่อยให้คนกระจอกกระจอกนั่งอยู่ตรงนี้นานๆ ฉันคงจะอ้วก
ฉันว่าคนที่ควรออกไป น่าจะเป็นพวกเธอมากกว่า
นี่ แกว่าอะไรนะ
แกมีสิทธิ์อะไรมาไล่พวกฉัน ทำไม ทำหน้าอย่างนี้อยากโดนตบหรือไง
พอเถอะวะ เธอรู้หรือเปล่าว่าเธอกำลังพูดอยู่กับใคร
ก็พูดกับเพื่อนรักยี่ลูกหมูไง พนักงานตอกต่อย
เธอเข้าใจผิดแล้วแหละวา มี่เขาไม่ใช่พนักงาน
ไม่ใช่พนักงาน แล้วมันเป็นใคร
ก็เป็นเจ้าของที่นี่ คนที่จะมาซื้องานพวกเธอไง
เจ้าของที่นี่
มี่ เธอเป็นประธานที่นี่เหรอ
ใช่ ฉันเห็นบริษัทเพื่อนเดือดร้อน ฉันก็เลยอยากจะช่วยเหลือ แต่ดูพวกเธอสองคนแล้ว ปากแบบนี้ไม่น่าจะเดือดร้อนอะไร เชิญพวกเธอไปเสนองานที่อื่นเถอะนะ เพราะฉันไม่รับ
มีพวกฉันขอโทษ
ใช่ ฉันก็ขอโทษเหมือนกันนะ
ฉันจะสอนอะไรให้นะ คนเราไม่ว่าจะเรียนจบจากที่ไหน ก็มีคุณค่าความเป็นคนเท่ากัน การศึกษาไม่ได้บ่งบอกว่าใครเป็นคนดีหรือไม่ดี จิตใจและจิตสำนึกต่างหากที่จะตัดสินได้ว่าคนคนนั้นดีหรือเลว
พวกเราสองคนสำนึกแล้ว ให้โอกาสพวกเราเถอะนะ
ไปกันเถอะ พวกเราไปคุยเรื่องงานกันต่อดีกว่า
โอเคมี่
เดี๋ยวก่อนสิ ให้ฉันไปคุยด้วยคนได้ไหมอะบริษัทฉันก็กำลังแย่นะ ปีเตอร์ช่วยหน่อยสิ
โอ๊ยฉันก็ไม่รู้จะทำยังไงเหมือนกัน
ได้มีที่ยืนขอให้คืนกลับไปคำสาปแช่งร้ายร้ายขอให้คืนสู่เธอให้ชีวิตต่ำต้มให้บาปถมตัวกายที่เธอหวังจงพังทลายเพราะน้ำลายของเธอให้ชีวิตเธอแหลกเหลวอย่าได้เจอสุขใจที่เธอเคยคิดร้ายขอให้ได้